คำว่าอนุโมทนาสาธุ เราก็อนุโมทนาสาธุกับผลบุญกุศลที่ผู้อื่นทำอยู่บ่อยๆ เป็นประจำ คำว่าอนุโมทนาสาธุนั้นจะมี ผลบุญมากน้อยเพียงไร ลองฟังเรื่องนี้ดู เรื่องสังฆมานพตัวอย่างอานิสงส์ถวายร่มและรองเท้า โมริยนครโพธิสัตโต ดังได้เสวนาการสดับมาแต่ในอดีตกาล ล่วงมาแล้วช้านาน สมเด็จพระพุทธเจ้าแห่งเราทั้งหลาย เมื่อพระองค์ยังเสวยพระชาติเป็นบรมโพธิสัตว์ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสาร แสวงหาพระโพธิญาณ ทรงสร้างพระบารมีอยู่ในโมริยมหานคร อยู่มาในสมัยครั้งหนึ่ง สมเด็จพระบรมโพธิสัตว์จะไปค้าที่เมืองสุวรรณภูมิ จึงได้ปรึกษากับ อุปัฏฐากกับพ่อค้าเป็นอันมาก ครั้นปรึกษากับบุรุษอุปัฏฐาก ชักชวนพาณิชย์ทั้งหลายและ ได้มากแล้ว จึงขนของขึ้นบรรทุกสำเภาพอสมควรแก่การ ครั้นได้ฤกษ์แล้วจึงลงมาจากเคหสถานจะลงไปสู่สำเภา ปัจเจกพุทธังทิสวา พระบรมโพธิสัตว์ได้เห็นพระปัจเจกโพธิสัตว์เจ้าดำเนินมาในมัคคา ก็มีจิตประกอบไปด้วยศรัทธา ได้ถวาย รองเท้ากับร่มแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วนมัสการ พาบุรุษอุปถากและพวกพาณิชย์เป็นอันมาก ลงสู่สำเภา ครั้นได้ฤกษ์แล่นออกจากท่า สำเภานั้นแล่นมาในมหาสมุทรได้เจ็ดวัน ก็บังเกิดลมกล้าขึ้นกั้นไว้ แล่นต่อไปมิได้ด้วยกำลังลมและคลื่นใหญ่ สำเภานั้นก็ล่มจมลงในมหาสมุทร พระมหาบุรุษเจ้าได้กระดานแผ่นหนึ่ง ขี่ว่ายน้ำข้ามตามกระแส พระมหาสมุทร กับด้วยอุป บุรุษ ผู้เป็นอุปัฏฐาก ว่ายน้ำข้ามมาได้เจ็ดวัน ในวัน เคารพเจ็ด นางมณีเมขลานารี กลับจากที่ประชุมแห่งเทพยดา พิจารณาดูในมหาสมุทรก็ได้เห็นพระมหาบุรุษว่ายข้ามนทีกับบุรุษอุปถาก เสวยทุกข์ลำบากเพียงจะถึงซึ่งมรณะภัย จึงคิดว่าถ้าอาตมะนิ่งไว้ให้สิ้นชีวิต ความผิดก็จะเกิดขึ้น อาตมะก็จะไม่ได้ไปสู่สมาคมแห่งเทพยดาเจ้าทั้งหลาย คิดดังนี้จึงเนรมิตสำเภาทองลำใหญ่ มารับพระบรมโพธิสัตว์ให้ขึ้นไปสู่สำเภา อุปัฏฐากัง อามันเตสิ พระบรมโพธิสัตว์จึงเรียกร้องบุรุษอุปถากว่า เอหิ อภิรุเย ท่านจงสละแผ่นกระดาน มาขึ้นสำเภาไปด้วยกัน นางเทพนารีมีวาจาว่า บุรุษอุปถากของท่านนั้น ทานก็มิได้ให้ ศีลก็มิได้รักษา และภาวนาก็มิได้เจริญ ผู้อื่นกระทำการกุศลก็มิได้อนุโมทนา บุญกิริยาวัตถุแม้แต่สิ่งหนึ่งก็มิได้มี เราไม่ให้ลงสู่สำเภาทอง พระบรมโพธิสัตว์เจ้าประกอบด้วยความกรุณา จึงมีวาจาว่า ดูก่อนบุรุษผู้เป็นสหายผู้เจริญ เมื่อจะลงสู่สำเภาเราก็ได้ถวายซึ่งร่มกับรองเท้าแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าอีกประการหนึ่งเรา กุศลที่เรากระทำไว้แต่ก่อนๆนั้นมากน้อยประการเท่าใดเท่าใดก็ดี เราแผ่กุศลให้แก่ท่าน ท่านจงยินดีอนุโมทนา ดังสุตวาบุรุษอุปถากได้ฟังดังนั้นก็มีจิตยินดี ยกหัตถ์ขึ้นกระทำอัญชลีแล้วก็เปล่งสุนทรวาจาว่า ข้าพเจ้าขอชื่นชมซึ่งผลทานอันท่านกระทำด้วย ขอรับผลบุญอันท่านกระทำแล้วและแบ่งส่วนบุญให้ข้าพเจ้ากระทำด้วย ขอรับส่วนบุญอันท่านกระทำแล้วและแบ่งส่วนบุญให้แก่ข้าพเจ้า พอสิ้นคำอนุโมทนา เทพนารีมณีเมขลาก็กลับนาวามารับไปกับพระโพธิสัตว์ด้วย ไปส่งถึงท่าที่เคหสถาน นักปราชญ์ผู้มีปรีชาญาณพึงนิสารว่า ปัตตานุโมทนาไมบุญกิริยาวัตถุนี้ ย่อมให้ผลเป็นทิฏฐธรรมเวทนีมีอยู่บ้าง เหมือนอย่างวิสัชนามา แม้มิได้เสวยผล เห็นประจักษ์ในชาตินี้ ก็จะเห็นผลในชาติหน้าเป็นเที่ยงแท้ เหตุดังนั้นแลบัณฑิตชาติควรบำเพ็ญปตานุโมทนาด้วยประการฉะนี้